สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ค่ะณนี้ตอนนี้เนาะค่ะ เมื่อนี้เรากิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดเนาะค่ะจะมีของเจตาพารวยอปอยเปตแล้วก็ของเซียนโยครั้งแรกเนาะค่ะกับรัฐบาลไทยที่ให้มาวางครั้งแรกเนาะกับเซียนโย ของเจตาอปอยเปตแล้วก็เซียนโยค่ะในคลิปนี้มีสามเซียนเนาะ ก่อนอื่นก็ต้อง กราบขอบพระคุณแนวทางจากทั้งสามเซียนนี่แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะค่ะกราบขอบคุณกับคุณหลายๆที่ยังรอคอยแล้วก็ติดตามมักตัวเลขแนวทางของไผ ชอบของเซียนใดอ่าแคปหน้าจอไว้เนาะเตรียมตัวไว้เนาะค่ะกับรัฐบาลไทยเพราะว่ายังอีกหลายมือเนาะแต่ว่าก็จะทยอยลงเนาะค่ะ บางเซียนเพิ่นก็ให้มาแล้วบางเซียนก็ยังต้องรอคอยอยู่เนาะ รออยู่เพราะว่ารัฐบาลไทยก็หลายมืออยู่ ช่วงนี้ก็สิลาวพัฒนาเป็นหลักเนาะ วันเว้นวันเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะเอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเจตากันก่อนเนาะค่ะเนาะ ของเจตาเข้าไปเต็มๆอ่าอาจจะเป็นตัวกลับเนาะแต่ว่าบนคือบนล่างคือล่างเจตาเพิ่นแยกให้มาตั้งแต่ใดเท่าใดแล้วเนาะ รัฐบาลไทยของเจตาวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมากะเข้าไปที่เด่นที่สองเนาะแล้วก็จับคู่ตัวเน้นตัวเจาะเข้าที่สองห้าออกห้าสองเนาะค่ะ ล่างก็เกือบเข้า ให้เด่นหก ถ้าเด่นห้านี่ก็มาแท้แน่นอนสำหรับห้าศูนย์เพิ่นให้หกศูนย์ออกห้าศูนย์เนาะค่ะแต่ว่าบนมาชัวร์มาแล้ว กับตัวเลขแนวทางของเจตาพารวยปังสุดๆเนาะ ก็ถือว่า เดินดี เลขออกแล้วแม่นก็ ก็ขอให้แม่นแบบนี้แหละค่ะเนาะ ผู้ใดก็มักแม้แต่เจ้าของตัวเลขแนวทางเนาะ เฮาก็ดีใจเนาะค่ะ บ่แม่นแค่ว่าเจ้าของแอดก็ดีใจแทนค่ะดีใจที่เลขเข้าเลขปัง แล้วก็ เข้าแบบบนคือบน แล้วก็ตัวเน้นอีกต่างหากเนาะค่ะของเจตาสุดยอด สุดยอดคำนวณนะคะ ใช้คำว่าสุดยอดอยู่เพราะว่าลาวพัฒนาเพิ่นก็ เดินดีเลขเด่น เลขสองตัวจับคู่กันนี่ก็มาไม่ขาดสายเนาะไปต่อค่ะวันที่สิบหกสิงหาคม วันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะกับรัฐบาลไทยของเจตาพารวยให้มางวดนี้วิ่งรูดนะคะวิ่งบนล่างเด่นที่เจ็ดกับแปด สองตัว ให้มามีเจ็ดหนึ่งอ่างวดนี้เพิ่นให้มาทั้งบนทั้งล่างเนาะงวดนี้บ่ได้แยกให้งวดที่แล้วแยกให้เข้าบนบนคือบนอ่างวดนี้มากับแนวทางบนล่างเด่นที่เจ็ดกับแปดสองตัวให้มามีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดห้าแปดสี่แปดสามเน้นที่เจ็ดหนึ่งหลักกะแปดห้าค่ะสำหรับเลขสองตัวของเจตาพารวย เลขสามตัวให้มามีแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดห้าเอ้ยแปดเจ็ดสามเนาะเน้นที่เจ็ดแปดห้าค่ะ เลขสามตัวของเจตาเนาะค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งเด่นที่เจ็ดกับแปดสองตัวเน้นที่เจ็ดหนึ่งและก็แปดห้าแปดห้าก็สวยอยู่เนาะรัฐบาลไทยเนาะค่ะสามตัวเน้นที่เจ็ดแปดห้าค่ะ ของเจตาพารวยขอให้ปังต่องวดสำหรับผู้ใดที่ตัวรอคอยตัวเลขของเจตาเพิ่นกะแตกสามตัวมาแล้วเนาะงวดใดบ่นี่แต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับคงจะได้เห็นกันนี่นี่งวดนี้เนาะเข้าตรงๆนี่แล้วก็จับคู่เข้าของเจตาเพื่อ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอาจจะยังบ่เห็นเนาะย้อนหลังให้ดูจักหน่อยของเจตาแนวทางของเพิ่นมาต่อค่ะของอปอยเปตอปอยเปตงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์สี่ออกห้าศูนย์เนาะน่าเสียดายเหมือนกันของอปอยเปตหลุดไปเนาะแต่งวดงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมของเพิ่นเขานะคะ เข้าเข้าที่ตัวเด่นอันนี้สูตรตัดเพิ่นเนาะงวดงวดนั้นเพิ่นให้มาทั้งสูตรเต็มและสูตรตัด มันเข้าไปที่สูตรเต็มสำหรับ สี่สอง ของอปอยเปตวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมามาต่องวดค่ะ งวดนี้จับตามองดีๆ แคปหน้าจอไว้ แล้วอย่าลืมเนาะอย่าว่าแคปไว้แล้วบ่ได้เอาเนาะงวดนี้อปอยเปตให้มารัฐบาลไทย วิ่งบนอย่างเดียว หรือสิไปวิ่งบนล่างได้เนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นให้ที่ล่าง เออเน้นให้ที่บนอย่างเดียวเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเลขสองตัวอ่าแล้วก็เลขเด่นเนาะงวดนี้เด่นที่หนึ่งรองที่ห้าสองตัวให้มามีห้าหนึ่งกับหนึ่งห้ากลับให้พร้อมค่ะ บนอย่างเดียวเพิ่นเน้นเนาะค่ะเน้นย้ำบนอย่างเดียวอ่ะเลขสามคู่เออเลขสามหางก็จะหลายตัวแน่เนาะแต่ว่าเน้นที่หนึ่งห้าเนาะนี่สังเกตเบิ่งเลขสามตัวให้มามีเก้าหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าสามหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งห้ากับเลขสามตัวของอปอยเปตบนอย่างเดียว เลขสองตัวกับบนอย่างเดียวเนาะ ให้ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแคปหน้าจอค่ะ งวดนี้จับตามอง จับเบิ่งว่าเลขมีลุ้น มาแบบเน้นเน้นเด่นเด่นเม็ดเดียว บนอย่างเดียวพร้อมตั้งหากนะคะ ของอปอยเปตเนาะ มาต่อของเซียนโยค่ะสำหรับครั้งแรกกับรัฐบาลไทยที่ให้ล็อกกิกมาเนาะกับขอบคุณขอบคุณหลายๆกับแนวทางที่ให้มาอะสำหรับรัฐบาลไทยของเซียนโยเนาะวิ่งบนล่างเด่นที่หกกับสองค่ะ เด่นที่หกกับสองเลขเพิ่นกับหลายหางเนาะเด่นที่หกกับสองสองตัวให้มาเจ็ดหกเจ็ดสองหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งสองค่ะ เน้นที่เจ็ดหกกับเจ็ดสองเลขสามตัวหางเดียวมีหกเจ็ดสองค่ะอ่าแคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะกับตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยของเซียนโยนะคะครั้งแรกเอาไว้รุ่นกัน แคปไว้แล้วอย่าลืมเนาะมักเซียนใดลองเบิ่งกันก่อนเนาะเพื่อเป็นเป็นแนวทางกับรัฐบาลไทยต่องวดสำหรับคลิปนี้เรากิ๊กก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณทั้งสามเซียนหลายๆนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆที่ติดตามทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ